สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ เก้า สิงหาคมอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับ อัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับเฟอร์กิลฟานไดค์นะครับขุดปัญหาเกมรับรั่วนะครับต้องแก้อย่างไรนะครับ เปิดใจเรื่องนี้เลยนะฮะรวมไปถึงลาเวียนะครับไร้ชื่อในเกมที่เซาลงเล่นเมื่อคืนนี้อีกแล้วนะครับแล้วก็อันเดรนะครับยากขึ้นหนึ่งสเต็ปติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat ครับใครต้องการที่จะปูพื้นใหม่สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหิน SPC Smart Mat นะครับปูพื้นในแข็งแรงทนทานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงรับประกันคุณภาพ สิบห้า ปีสนใจซื้อได้ที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับ รถยนต์ SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid นะครับแรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้น หกจุดเก้าเก้า แสนบาทตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าขับฟรี เก้าสิบ วันหรือจะเลือกผ่อนเป็น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ได้มีจำนวนจำกัดไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki ได้เลยนะครับดื่มไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการนะครับ โอเคครับมาเริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้กันเลยนะครับไปกันที่เรื่องราวของโรเมโอลาเวียกันก่อนนะครับอัปเดตกันหน่อย หลังจากเมื่อวานก่อนนะฮะที่เรายื่นข้อเสนอก้อนที่สามเข้าไป จำนวนรวม add-on แล้ว สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก ล้านปอนด์ก็ยังโดนปฏิเสธหลายคนก็บ่นว่าทำไมมันยึกยึกยึกนะทุ่มไปเถอะจะเอาก็เอาให้จบถ้าไม่เอาก็ถอนตัวออกมา ซึ่ง ก็อย่างที่เป็นข่าวครับว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาที่จะ ยื่นเข้าไปเป็นครั้งที่สี่ยังไม่ได้ยื่นนะฮะแต่กำลังพิจารณาอยู่ แล้วก็ ยังพูดคุยกับทางเซาธ์แฮมป์ตันอยู่ซึ่งหนึ่งในหลักฐานสำคัญผมจะไล่เรียงดังนี้นะฮะเมื่อวานนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ซาชาตาโวเลรี่ครับ ในช่วงเย็นๆบ้านเราก่อน เย็นๆบ้านเราเนี่ยซาชาตาโวเลรี่สายข่าวเบลเยียม ออกมาพูดคนแรกเลยนะฮะออกมาทวีตคนแรกเลยว่าโรเมโอลาเวียเนี่ย ในเกมฟุตบอลคาราบาวครับหรือว่าลีกครับที่ เซาธ์แฮมป์ตันจะเจอกับจิลลิงแฮมจะไม่มีชื่อ นะจะไม่มีชื่อ และไม่ได้ซ้อมด้วยตอนเช้าก็ไม่ได้ซ้อมกับทีมด้วยคือหนึ่งไม่ได้ซ้อมตอนเช้าแล้วก็จะไม่มีชื่อด้วย สาเหตุสำคัญเลยเขาพิมพ์เลยนะว่า เพราะว่าฝั่งผู้เล่นน่ะ ก็คือเอเย่นต์แล้วก็ตัวนักเตะเองอ่ะอยากให้การเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลกับทางเซาธ์แฮมป์ตัน มันจบกันเร็วๆมันปิดกันจริงกันเร็วๆแล้วก็ไม่อยากเอาตัวเองไปเสี่ยงลงเล่นด้วยนะครับนั่นคือแบบนั้น ข่าวเบื้องต้นมาแบบนั้นก่อนก็ยังคงแบบตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะจะจริงหรือไม่จริงสกายสปอร์ตครับเป็นสื่อเจ้าต่อมาที่ได้มีการสอบถามไปยังเซาธ์แฮมป์ตันเลยว่าคืนนี้จะมีชื่อหรือเปล่าเซาธ์แฮมป์ตันก็ confirm ว่า โรเมโอลาเวียไม่มีชื่อ จะไม่มีชื่อในเกมเมื่อคืนนี้คือเป็นการบอกล่วงหน้าก่อนใช่ไหม อ่า ทางสกายสปอร์ตก็เหมือนไปไปสอบถามเพิ่มเติมให้ นะครับหลักฐานชิ้นต่อมาครับไล่เรียงไทม์ไลน์ไปพอตอนประกาศรายชื่อก่อนเกมครับเมื่อคืนนี้ นะโรมาโน่ก็รายงานด้วยเช่นกันว่านี่ไม่มีชื่อลาเวีย อย่างที่หลายๆสื่อบอกนั่นแหละ ไม่ได้อยู่ในไม่ได้อยู่ในทีมชุดนี้ไม่ได้มีชื่อ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ว่า talk with Liverpool continue ก็คือการพูดคุยกับลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อไป เมื่อคืนนี้ไม่มีชื่อนะ นะครับ ต่อมานะฮะอ่ะเราต้องมาดูว่าไม่มีชื่อเนี่ย ยังไงบ้างนะ คือถ้าใครได้เปิดดู line up ของเซาท์แฮมป์ตันเมื่อคืนนี้แพ้นะครับเซาท์แฮมป์ตันแพ้จิลลิงแฮมตกรอบลีกคัพแล้วล่ะถ้าทรงนี้นะครับ ก็เป็นตัวสำรองประมาณนึงนะ แต่ว่าก็ไม่มีเจมส์วอร์ดพาวด้วยอ่ะมันเป็นตัวชุดผสมอ่ะมันไม่ถึงกับสำรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกก็เป็นสำรองผสมเด็กผสมอะไรแบบนี้แต่ไม่มีชื่อ เจมส์วอร์ดพาวด้วยและก็ไม่มีชื่อลาเวียด้วยไม่มีแม้กระทั่งชื่อสำรองนะครับอันนี้ย้ำเลยว่าเออเช็คหลักฐานแล้วเป็นแบบนี้จริงๆไม่ได้ลงจริงๆ ไม่มีชื่อด้วยนะ ส่วนในเจมส์วอร์ดพาวเนี่ยอัปเดตสั้นๆก็คือมันก็เกี่ยวกับการย้ายทีมนั่นแหละเห็นไหม เวสต์แฮมอ่ะพยายามจะหาข้อสรุป ในการปิดดีลกับทางเจมส์วอร์ดพาวให้ได้เคยยื่นไปก่อนหน้านี้สามสิบล้านปอนด์เวสต์แฮมนะครับเซาท์แฮมป์ตันปฏิเสธไม่ขาย สามสิบล้านถูกไปขอ สี่สิบห้าสิบ ล้านนู่น ซึ่งเวสต์แฮมก็กำลังพยายามอย่างหนักเพื่อจะปิดดีล ของทาง เนี่ยเจมส์วอร์ดพาวให้ได้เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญว่าทั้งเจมส์วอร์ดพาวทั้งลาเวียพอมันไม่มีชื่อเนี่ยมันพัวพันเกี่ยวกับการย้ายทีมจริงๆนะฮะ ส่วนโรเมโอส่วนโรเมโอลาเวียเนี่ยโพสต์ Twitter ไม่รู้ว่าปั่นหรือเปล่า โพสต์ก่อนแล้วก็บอกว่า เนี่ยบอกว่าอากาศเช้านี้เย็นดีจังเลยอารมณ์แบบเนี่ยไม่รู้ว่าโพสต์ประชดหรือโพสต์อะไรไม่รู้แต่โพสต์ตัวเองกำลังซ้อมอยู่แต่ว่าสื่อรายงานตรงกันว่าไม่ได้ซ้อมแล้วก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมเมื่อคืนนี้ ก็ไม่รู้ว่าโพสต์อย่างนี้เพื่อประชดหรือเพื่ออะไรนะฮะก็แต่ที่แน่ๆนักเตะกำลังแบบ เฝ้ารอการย้ายหรือเปล่า นะครับเนี่ยอันนี้มันเป็นหนึ่งสิ่งที่ มันเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งอะว่าการย้ายทีมมันยังมีการพูดคุยกันอยู่ครับไม่อย่างนั้นนักเตะมันจะต้องมีชื่อแล้ว นัดก่อนมีชื่อแต่ไม่ได้ลงนัดนี้ไม่มีชื่อเลยและไม่ได้ซ้อมด้วย มันก็อาจจะมองได้ว่ามัน กำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นลิเวอร์พูลกำลังจะทำอะไรบางอย่างกับเซาท์แฮมป์ตันอีกรอบนึงเนี่ยไอ้รอบที่สี่ที่เราเรากำลังรออยู่ทีนี้เรื่องราวของอันเดรนะครับ กับฟูมิเนนเซ่เนี่ยอย่างที่บอกว่าสิ่งที่เราต้องรอดูด้วยคือในศึกโคปาลิเบอร์ตาโดเรสนะครับ นัดที่สองเลกที่สองนะครับปรากฏว่า เจอกับอาร์เจนติโนจูเนียร์นี่แหละในเลกที่สองปรากฏว่าเป็นฟูมิเนนเซ่ที่ชนะ สองศูนย์ ครับทำให้สกอร์รวมชนะ สามหนึ่ง เข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายต่อไป และนั่นหมายความว่า โอกาสย้ายในเดือนในซัมเมอร์นี้น่าจะลดน้อยลงไปด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่า ไอ้รอบต่อไปเนี่ยรอบแปดทีมสุดท้ายของโคปาลิเบอร์ตาโดเรสเนี่ย ฟุตบอลทวีปอเมริกาใต้ที่มันเป็นบอลถ้วยนะ บอลถ้วยใหญ่ เขาจะเตะกันประมาณปลายเดือนนี้ซึ่งนั่นแปลว่าถ้าเตะกันปลายเดือนนี้พวกฟูมิเนนเซ่คงไม่อยากขายแน่เขาต้องการเก็บอันเดรไว้ใช้เพื่อลุ้นความสำเร็จในซีซั่นนี้อ่ะ ดังนั้นถ้าเราติดตามข่าวกันมาตลอดนะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่า พวกสื่อต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามชี้เห็นว่าทางฝั่งนั้นเขายังไม่อยากขายแต่ถ้าจะขายมันยังมีมุมเล็กๆคือต้อง ตกรอบอันนี้ก่อนแล้วซึ่งมันไม่ตกไงอันนี้แหละเป็นปัญหาใหญ่เลยและอีกหนึ่งเรื่องที่นำข้อมูลมาเสริมกันไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงก็ต้องกรองก่อนแต่ว่ามันเป็นสื่อที่ชื่อว่า netflu dot com dot brazil ก็น่าจะเป็นสื่อในแคว้นในบราซิลแล้วก็เป็นสื่อที่เป็นแบบอยู่ในย่านของทางฟูมิเนเซ่นะฮะ เขาบอกนะครับว่า ทาง ลิเวอร์พูลเนี่ยยังคง ไม่ทิ้งดีลอันเดนะยังจับตาดูดีลอันเดอยู่เพราะว่า ถ้าเกิดดีลกับลาเวียล่มอ่ะอาจจะเปลี่ยนมาหาอันเดรเลย แล้วซึ่งในเนี้ยในข้อมูลตรงนี้มันมีที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่า เหมือนกับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่สี่สิบล้านยูโรนะ สี่สิบล้านยูโรแปลงเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ ล้านปอนด์ ก็ลงประมาณว่าแต่ถ้าลิเวอร์พูลจะเจ็บจ่ายแต่จ่ายเจ็บจบเนี่ยก็คือ สามสิบสี่ ล้านปอนด์จบเลยแล้วเอาตัวนักเตะไปเพราะมันเป็นค่าฉีกสัญญาแต่ ถ้าจะมาต่อรอง เอาราคาที่ถูกกว่านั้นซึ่งฟูมิเนเซ่ก็โอเคนะสมมุติว่าคุณอยากจะจ่ายแค่ยี่สิบห้าล้านเนี่ยเราก็รับได้แต่คุณต้องรอหลังจบซีซั่นเลยถ้าแบบนั้น ถ้าฉีกสัญญา สามสิบสามล้านปอนด์เอาตัวไปเลยแต่ถ้าจะต่อรองเหลือยี่สิบล้านเนี่ย ยี่สิบล้านยี่สิบห้าล้านเอาแบบถูกๆเนี่ย คุณต้องรอหลังจบซีซั่นซึ่งหลังเดือนธันวาเท่านั้นมกราค่อยมาคุยกัน เพราะว่าบราซิลเขาจบซีซั่นธันวาคม นั่นคือสิ่งที่ ถ้าเกิดข้อมูลชุดนี้เป็นเรื่องจริงก็เป็นอะไรที่วัดใจลิเวอร์พูลเหมือนกันว่าถ้าเกิดไม่เอาถ้าสุดท้ายเราแบบล้มดีลกับลาเวียแล้วเราจะกล้ามาทุ่มอันนี้ฉีกสัญญาเลย สามสิบสามล้านปอนด์สามสิบสี่ล้านปอนด์หรือเปล่าหรือจะเปลี่ยนผันไปหาคนอื่นอันนี้เป็นสิ่งที่ เป็นหนังชีวิตนะครับต้องติดตามกันตอนต่อไปนะฮะ แล้วก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับฟานไดค์พูดถึงเกมรับเจาะปัญหาเกมรับแบบเต็มๆไปด้วยแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับเสื้อแบรนด์ Holy Shirt หนึ่งเก้าแปดสี่นะครับเข้ามาดูที่เพจนี้ได้เลยนะครับก็เป็นเสื้อเกรดพรีเมียมนะ เป็นเกรดพรีเมียมที่แบบโอ้โหการสกรีนนะครับแบบ จมลึกสู่เนื้อผ้า รุ่นคอลเลกชันแรกนะครับเป็น Thank you Thank you Bobby Nine นะครับเป็นทรง oversize เป็นอ่าคอลเลกชันอัมลาเนี่ย คอลเลกชันอัมลา Bobby Firmino แล้วก็เก้าร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยเนื้อผ้าดีเนื้อผ้าแน่นมากเป็น oversize นะครับแล้วก็ สกรีนอย่างที่บอกว่าไม่หลุดลอกแน่นอนแถมการ์ดนักเตะให้ด้วย นอกจากเสื้อที่สวยๆสไตล์ cool ๆแบบนี้แล้วนะครับนี่ นะ เห็นไหมมีการ์ดแถมให้ด้วยสองใบ เป็นการ์ดสะสมสุ่มลายจากห้าแบบอ่าก็นำไปเก็บสะสมได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยไปที่เพจอย่างที่บอกครับเพจของ Holy Shirt นะครับหนึ่งเก้าแปดสี่สอบถามสั่งซื้อ inbox ได้เลยหรือ คุณจะเข้าไปที่แอดไลน์ ของทางอันนี้ก็ได้นะครับ Holy Shirt นะครับ ก็ search เลยก็เป็นแอดไลน์ตัวแอดนะ Holy Shirt หนึ่งเก้าแปดสี่ก็ได้เช่นกัน นะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเคทีนี้ครับมาดูกันที่เรื่องราวของเฟอร์กิลฟานไดค์กันดีกว่า นะ อันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มครับ คือพอจอยแกเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับ เกมรับปัญหาเกมรับลิเวอร์พูลสถิติต่างๆแล้วก็ความเห็นของแก รวมไปถึงบทสัมภาษณ์ของฟานไดค์ล่าสุดเนี่ยที่พูดถึงเกมรับแล้วก็เรื่องการแบบไม่ค่อยซื้อตัวตัวน้อยๆเนี่ยมันเป็นปัญหาอะไรยังไงบ้างนะมาดูมุมมองของเฟอร์กิลฟานไดค์กันฟานไดค์บอกว่า นับจนถึงตอนนี้เนี่ย ผมเข้าใจในหลายๆมุม ปกติแล้วผมไม่ใช่คนมองโลกในแง่ร้าย เพราะ มันไม่ควรทำแบบนั้นมันไม่ควรมองโลกในแง่ร้ายแต่แน่นอนว่ามันพอเรามองถึงสถานการณ์ปัจจุบัน มีหลายคนย้ายออกจากทีมรวมไปถึงทั้งกัปตันและก็รองกัปตันทีมย้ายไปด้วย และเราเพิ่งได้แค่สองคน เข้ามาเสริมทัพ บวกกับฟอร์มใน pre-season เกมรุกเรายอดเยี่ยมมากเราครองเกมบุกได้ยอดเยี่ยมมากแต่เกมรับเรามีรูโหว่เราเสียประตูกันเยอะ ซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องดีและผมเข้าใจได้ถ้าหากว่าแฟนบอลหรือว่าผู้คนเนี่ยจะรู้สึกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้กัน ถ้าคุณมองเรื่องนี้เป็นสีขาวกับดำ เวลาเสียประตูคุณก็จะมองแค่ว่า เฮ้ยเสียประตูกองหลังพลาด นายทวารพลาด คุณก็จะคุณก็จะมองแค่นั้นถ้าเกิดคุณมองเป็นแค่ขาวกับดำว่าเวลาเสียเกมรับ ด่ากองหลังอย่างเดียวแต่ฟานไดค์บอกว่าในความเป็นจริงแล้ว การเล่นเกมรับของลิเวอร์พูลของทีมเราเนี่ยมันคือการเล่นกันเป็นทีม ไม่ใช่แค่กองหน้าไม่ใช่แค่กองกลางและไม่ใช่แค่กองหลังไม่ใช่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งแต่คือการเล่นกันเป็นทีมถ้ามีจุดหนึ่งมีรูโหว่มันก็มีโอกาสที่จะโหว่มาถึงข้างหลังได้อะไรแบบนี้นะครับ ทั้งหมดมันคือแนวทางการเล่นของเราที่พยายามเพรสซิ่งใส่คู่แข่งกดดันคู่แข่ง ถ้าเรากดดันคู่แข่งได้ดีกว่านี้จนคู่แข่งไม่สามารถออกบอลจากหลังลายได้ง่ายๆมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าคู่แข่งเล่นบอลหลังลายได้สิ่งสำคัญคือเราต้องเตรียมตัวที่จะรับมือกับการเล่นหลังลายของคู่แข่งให้พร้อมอ่ะเราก็จะเห็นว่าปัญหาในหลายๆที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ฟานไดค์บอกว่าเรามีประชุมเมื่อวันก่อนเรามีประชุมกันและเป็นการประชุมที่ดีมากๆได้ประโยชน์มากๆเราคุยกันกระจ่างชัด เราเคลียร์กันเลยว่าปัญหาอย่างนี้ต้องทำยังไงกันดีนะตรงจุดเลยคุยกันแบบตรงจุดเลยนะ เออเราต้องแก้เราต้องแก้เพื่อให้มันประสบความสำเร็จ และมันเป็นประโยชน์มากๆทั้งเรื่องการยืนตำแหน่ง การเตรียมความพร้อมรับมือกับบอลหลังลายจากคู่แข่ง แน่นอนว่าคู่แข่งหลังจากนี้ ถ้าเขาถ้าคู่แข่งเห็นกลิ่นคาวเลือดเห็นพื้นที่อันตรายเห็นพื้นที่เปิดแล้วเขาจะโยนหลังลายแบบนี้ คู่ต่อสู้มันพร้อมที่จะโยนมาหรือพร้อมที่จะแทงหลังลายมา ลิเวอร์พูลต้อง รับมือให้พร้อมต้องเตรียมตัวให้พร้อมเนี่ยงานตรงนี้เราเราเราคุยกันเราต้องเตรียมตัวการยืนตำแหน่งอะไรต้องให้พร้อมนะครับฟานไดค์บอกว่า เรามารอดูกัน ส่วนส่วนเรื่องผู้เล่นที่จะเข้ามาใหม่นะฟานไดค์ใช้คำว่าเรามารอดูกันถ้ามีผู้เล่นสักจำนวนหนึ่งเข้ามา เขาใช้คำว่า more players มีเติม s นั่นแปลว่ามากกว่าหนึ่ง เขาบอกว่า more player are coming ให้รอดู coming in นะ ต้องมาดูกันว่าถ้ามีผู้เล่นเข้ามาอีกสักจำนวนหนึ่งเนี่ยจากนั้นเราก็จะต้องมาเตรียมเตรียมกันให้พร้อมสำหรับซีซั่นใหม่ เราต้องมั่นใจเราต้องมีความมั่นใจในตัวเอง เอ่อและเราต้องเรียนรู้มากขึ้นในทุกๆวัน ต้องไม่อยู่กับที่ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็เรา เสียแข้งคนสำคัญที่ร่วมกันคว้าแชมป์ในช่วงหลายปีหลังมาไปหลายต่อหลายคน แต่ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ตอนนี้ปัจจุบันทีมปัจจุบันตอนนี้ ต้องยกระดับตัวเอง และมันเป็นความท้าทายครับ เราต้องตื่นเต้นกับมันต้องตื่นเต้นกับความท้าทายและเมื่อคุณตื่นเต้นกับความท้าทาย ดังนั้น ก็ไม่ต้องรออะไรลุย ลุยเท่านั้น นะครับอ พอจอยส์นะครับเขียนข้อมูลเพิ่มเติมให้ด้วยเป็นบทวิจารณ์ของเขาแล้วก็พร้อมกับสถิตินะครับเสริมสถิติสถิตินะครับลิเวอร์พูลเนี่ย ซีซั่นที่แล้วเนี่ยเราจบอันดับที่ห้าใช่ไหมครับ ซีซั่นที่แล้วที่เราจบอันดับที่ห้าเนี่ยเราโดนคู่แข่ง ส่องเนี่ย มากถึงสามร้อยเจ็ดสิบครั้ง เปิดโอกาสคู่แข่งยิงเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบครั้งนะ มากกว่าซีซั่นก่อนหน้าที่เราลุ้นสี่แชมป์อ่ะ ถึงเจ็ดสิบสามครั้ง นั่นแปลว่าไอซีซั่นที่เราได้ลุ้นสี่แชมป์เนี่ยเราเปิดโอกาสให้คู่แข่งทั้งซีซั่นเนี่ยแค่สองร้อย เก้าสิบเจ็ดครั้ง แต่กระโดดมาเลยอ่ะใช่ปะ อ่าสองร้อยเก้าสิบเจ็ดครั้งเพิ่มมาเป็นสามร้อยเจ็ดสิบครั้งอ่ะบวกมาอีกเจ็ดสิบสามครั้งอะครับ เยอะนะครับแล้วถือว่าเป็นจำนวนตัวเลขที่เปิดโอกาสให้คู่แข่ง มาส่องเนี่ย มากที่สุดตั้งแต่คล็อปมาคุมทีมด้วย และในสามร้อยเจ็ดสิบครั้งที่ว่าเนี่ยครับเมื่อซีซั่นที่แล้วที่เราเห็นปัญหากันเนี่ย แบ่งเป็น Big Chance หรือว่าโอกาสทองของคู่แข่งถึงหนึ่งร้อยสามครั้ง หนึ่งในสามของโอกาสหนึ่งในสามกว่าๆแล้วนะของโอกาสที่เปิดให้กับคู่แข่งเนี่ยเป็นโอกาสทองถึงหนึ่งร้อยสามเลยใช่ไหมฮะหนึ่งในสามอะครับ มีแค่ลีดยูไนเต็ดกับฟูลแลมสองทีมเท่านั้นที่เปิดโอกาสทองให้กับคู่แข่งมากกว่าลิเวอร์พูล เพื่อนๆจำสถิตินี้ได้ไหมครับที่ผมเคยเปิดให้ดูอยู่บ่อยๆว่าอาริซงเบเกอร์มีสถิติเซฟที่เป็นคุณภาพมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก นั่นแปลว่าอาริซงปีที่แล้วช่วยเราเยอะมากๆอะกับไอการโดนเปิดโอกาสทองขนาดนี้ไม่อย่างนั้นเสียประตูเยอะกว่านี้อีกนะฮะ อืมแล้วก็สถิติใน pre-season ห้านัดในเกม pre-season ที่เราผ่านมาเนี่ยเกมรุกเรายอดเยี่ยมมากห้านัดยิงสิบแปดลูกเนี่ย นะ เอาสิบแปด สิบแปดหารห้าเฉลี่ยเรายิงนัดละ สามจุดหก ลูกอ่ะยิงนัดละเกือบสี่ลูกอ่ะนั่นคือเกมรุกเราโหดจัดแต่เกมรับห้านัดเราเสียสิบเอ็ดลูก ห้านัดเสียสิบเอ็ดลูกสิบเอ็ดหารห้าก็คือเราเสียนัดละ สองจุดสอง ลูกเป็นอย่างต่ำอ่ะ ตอนนี้พอจอยวิจารณ์ว่ามันคล้ายๆกับอารมณ์แบบ ถ้ากูยิงได้มึงก็ยิงได้มึงยิงได้กูก็ยิงได้มันเป็นอารมณ์แบบเหมือนย้อนกลับไปในซีซั่นแรกๆของคล็อปที่ยิงเยอะเสียเยอะ เราต้องทำยังไงก็ได้เนาะเพื่อนๆเราต้องลดจำนวนตัวเลข ตัวเลขการเสียประตูลงมาจาก สองจุดสอง อ่ะเอาให้เหลือ หนึ่งจุดกว่าๆมันก็มันก็ถือว่าพัฒนาขึ้นเนี่ยถ้าเป็นเรทนี้เกมรับเรายังไม่ได้เรื่องครับ อืม และจริงๆจอยเนี่ยพอจอยแอบมีตำหนิถึง ดีลของจูดเบลลิงแฮมด้วยนะครับว่าลิเวอร์พูลไปลังเลเอาเองไปทำอะไรแบบมึนๆไม่ยอมเซ็นมิดฟิลด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว นะก็ต้องก็เหมือนด่าแอบแอบด่า เอฟ เอส จี แหละ ไม่ยอมเซ็น มิดฟิลด์ใครเลยเมื่อซีซั่นที่แล้วจนทำให้ผลงานแย่พอผลงานแย่ตอนแรกก็ให้ข่าวว่าจะเอาจูดสักพักถอนตัวไม่เอาจูดตัดสินใจไม่เอาจูดเองเลยทั้งๆที่จูดยังไม่ได้ตัดสินใจเลยว่าจะเลือกลิเวอร์พูลหรือมาดริดในตอนแรกนะในตอนแรกตอนที่ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ถอนนะแต่พอลิเวอร์พูลถอนตัวไปประมาณเดือนเมษาพฤษภาจูดมันก็เหลือทางเลือกเดียวในหัวใจมันเลยมันไม่สนใจแมนซิตี้ไม่สนใจทีมอื่นเลยมันสนใจแต่มาดริดละเพราะลิเวอร์พูลถอนตัวไปแล้วเนี่ย ผลกระทบก็มาจากการที่หลุด top four แล้วคุณก็ไม่มีตังค์ไปซื้อหรือเอาจริงต่อให้ติด top four เราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะมีตังค์ซื้อจูดหรือเปล่าถูกปะ นั่นแหละครับ ก็เลย เกิดคำถาม เยอะแยะไปหมดนะครับมีแต่โดนวิจารณ์ช่วงนี้นะฮะอ่ะ เกี่ยวกับยอชชมาแค่เสริมให้สั้นๆแล้วกัน ลิเวอร์พูลเอ็กโคโดยเอียนดรอยนะครับเขาเขียนสิ่งที่เขาจับได้จากเกมล่าสุดเนี่ยอุ่นเครื่องคือไอตอนในระหว่างเกมนะครับ ต้นครึ่งแรกเนี่ย เห็นภาพชมัคเคอร์อยู่บนอัฒจันทร์มาดูเกมด้วยนะผอ.กีฬาหลังจากนั้นในช่วงพักครึ่งมีคนจับภาพได้ว่า ตัวเขาอ่ะไปอยู่ที่ลานจอดรถ ของสนามดีฟเดลนะแล้วก็ทำการสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ มือหนึ่ง ถือบุหรี่ไฟฟ้าก็น่าจะแปลว่าสูบไปแหละนะครับและอีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์มือถือ ก็คือแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยยอชมัคเคอร์ยังคงทำงานหนักตลอด นะแต่ว่าคนในโลกออนไลน์หลายคนขำตรงที่ว่าทำไมมือหนึ่งต้องถือดูดบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะฮะ งงตรงนั้นแหละนะครับ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับ เอฟ เอส จี โดนวิจารณ์เนี่ยโอ้โหตอนนี้โดนวิจารณ์หนักจริงๆนะฮะเราเองแฟนบอลเองผมเองวิจารณ์ เอฟ เอส จี กันเกือบทุกวัน ในขณะที่แกรี่เนวิลหรือแม้กระทั่ง
hundred odd million, Rice hundred odd million,
เจมี่ คาราเกอร์เนี่ยสองคนเนี้ยเขา ก็วิจารณ์เห็นไหมฮะ
Fernandes hundred million, Caicedo hundred million. I think I think they're at that fifty.
ทำไมมันค้างล่ะเนี่ย นะแกรี่เนวิลวิจารณ์คาราเกอร์วิจารณ์คาราเกอร์ก็พูดอยู่ จะเอาไงก็เอาให้ชัวร์ห้าสิบล้านเนี่ยถ้าทุ่มก็ทุ่ม ไปยึกยึกทำไมเสียเวลาห รือถ้าไม่เอาก็เปลี่ยนไปเอาคนอื่นเลยอย่างที่เนี่ยแกรี่เนวิลกับ
You might have to pay a bit extra this side. Just do it.
คาราเกอร์เขาเขาเขาบอกนะ ส่วนเนวิลอ่ะเมื่อกี้คาราเกอร์พูดใช่ไหมส่วนเนวิลเนี่ยมันมีท่อนหนึ่งที่เขาบอกว่าลงทุนไปเถอะ ร้อยล้านน่ะ เอฟ เอส จี อย่ามาตืด มันลิเวอร์พูลมันอยู่ในจุดที่ต้องซื้อกองกลางตัวรับระดับท็อป ไม่ใช่แบบว่าอ่ะไม่ใช่ว่าลาเวียไม่ดีแต่ลาเวียมันยังแบบเป็นดาวรุ่งอยู่อ่ะเด็กสิบเก้าปีอ่ะ ทำไมแบบ เอาหน่อยสิคือทั้งเนวิลทั้งคาราเกอร์ต่างก็เชียร์ ไกเซโดซึ่งก็เหมือนกับแฟนบอลอย่างเราหลายคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยขายฟาบินโญ่ขายเฮนโดได้ตั้งห้าสิบล้าน ทุ่มหน่อยสิงกทำไมแต่ท้ายที่สุด เอฟ เอฟ จี มันก็งกอยู่ดีอะครับ เอฟ เอฟ จี มันไม่คิดจะลงทุนอยู่ดีอะครับมันสนใจแค่บัญชีสมดุลนะครับ แต่แบบในซัมเมอร์เนี้ย ถ้าเกิดสุดท้ายนี่ยังเป็นความผิดพลาดนะ แล้วแบบเราหลุด top four สองปีติดนะผลกระทบผมว่ามันใหญ่กว่าไอ้การทุ่มอีก ลองนึกภาพตามการพลาดไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีหนึ่งเนี่ย สูญเงินเป็นหลักร้อยล้านแบบรวมลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดรวมอะไรแล้วประมาณร้อยล้านที่เราต้องสูญเงิน กลับกันถ้าคุณซื้อมอยเซสไกเซโดร้อยล้านแต่คุณได้ทีมโอเคในระยะยาวอ่ะมันก็คุ้มอ่ะ แต่ถ้าคุณมาประหยัดประหยัดตอนนี้แล้วแบบคุณไปพลาด top four อีกปีนึงสองปีติด คุณสูญเงินเท่าไหร่ เนี่ยบางที เอฟ เอฟ จี มันไม่กล้าเสี่ยง มันงกอะครับก็ตามที่เพื่อนๆพูดกันนะครับ ไม่มีคำอื่นใดนอกจากคำนี้เหมือนกัน นะ เห็นแล้วก็ปวดเพศปวดหัว นะอ่ะส่วนรามี่อาบาดิซ่านะครับ นอกจากออกมา confirm แล้วว่าซาร่าไม่ไปซาอุซาร่ามีความมุ่งมั่นที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อยังออกมา สับนักข่าวอีกแล้วนะฮะ คือมีนักข่าว น่าจะเป็นนักข่าวพวกอาหรับคนหนึ่งนะนักข่าวสายบอลอียิปต์ที่มีผู้ติดตาม สองพันเจ็ดร้อย คนก็ผู้ติดตามไม่เยอะเท่าไหร่ชื่ออิสมาเอล มามูดนะ เข้ามาให้สัมภาษณ์กับ The Red Men ที วี ว่าเออโมซาร่าเนี่ยนะในอนาคตเนี่ยเปิดโอกาสในการย้ายไปซาอุแน่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เออในอนาคตนะแต่ณตอนนี้ปีนี้ ซาร่ายังไม่ค่อยมั่นใจนะยังไม่ค่อยมั่นใจโปรเจกต์ของทางซาอุว่ามันจะยั่งยืนหรือเปล่า ดังนั้นขอขอใช้เวลาตัดสินหนึ่งปีอยู่กับลิเวอร์พูลไปก่อนหนึ่งปีตอนนี้ยัง commit ยังมุ่งมั่นกับลิเวอร์พูล ดังนั้นซัมเมอร์นี้ประตูปิดแต่ซัมเมอร์หน้าประตูเปิดเนี่ยนักข่าวคนนี้บอกแบบนี้ ทีนี้เอเย่นของซาร่า retweet เองเลยและบอกว่า ผมและก็ซาร่าไม่เคยไปคุยกับใคร เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือปฏิเสธครับว่ามึงไปเอามาจากไหน ไอ้ข้อมูลที่ว่าปีหน้าฉันจะไปซาอุไปเอามาจากไหน เออ เออก็งั้นเลยสิคือเราผมเพื่อนๆแฟนบอลทุกคน ผมเห็นหลายคนก็เดากันนะว่าปีหน้าไม่น่ารอดน่าจะไปซาอุ ซึ่งมันเป็นการแสดงความเห็น แต่อันเนี้ยรามี่อาบัตอิซ่าเอเย่นของซาร่าก็เหมือนบอกเลยว่ากูไม่เคยไปพูดกับที่อื่นเลยว่าจะไปปีหน้านะฮะอารมณ์ประมาณนั้น นะครับ <laughs> ก็เหมือนปัดปฏิปฏิเสธนักข่าวตบหน้าหงายเลยนะ ครับ อ่ะ มีอะไรอีกไหมนะครับเจอราร์ดเอออันนี้เป็นสีสันน่ารักน่ารักผมนำมาฝากนะ เจอราร์ดเนี่ยถูกถามครับว่า อยากเห็นซาร่ามาซาอุไหม อ่าคำถามแรกนะ อยากเห็นซาร่าย้ายมาซาอุหรือเปล่าเจอราร์ดตอบแบบนี้ <laughs> อ่าผมไม่อยากเห็นซาร่ามาซาอุนะ ไม่อะตอนนี้ไม่อยากเพราะว่าเขาคือผู้เล่นที่ ผมชื่นชอบที่สุดตอนนี้เลยและผม และเขาก็อยู่ในทีมที่ผมรักที่สุดอย่างลิเวอร์พูลด้วยดังนั้นผมไม่อยากให้เขาย้ายมาเพราะมันจะทำให้ลิเวอร์พูลอ่อนอ่อนยวบลงไงโอ้โหโคตรรักเลยอะ โคตรรักกัปตันเลยอะ เข้าใจความหมายที่เจอราร์ดสื่อไหมฮะถ้าเกิดว่าเราต้องเสียซาร่าในตอนนี้ ทีมรักของเจอราร์ดก็จะสูญเสียนักเตะที่แบบทำให้ทีมยวบอ่ะ ดังนั้นไม่เอาดีกว่าไม่อยากให้ย้ายมาซาอุในปีนี้ พิธีกรถามอีกเจอราร์ดแล้วถ้าอนาคตล่ะ เอาอิติฟักของคุณเนี่ย จะซื้อซาร่าในอนาคตไหมเจอราร์ดบอกว่าถ้าเกิดซาร่าคว้าแชมป์กับลิเวอร์พูลได้เพิ่มอีกหน่อยนะอาจจะเป็นแชมป์เป็นลีกหรือแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เพิ่มอีกหน่อยนะก็คือถ้าปีนี้ได้แชมป์อะไรเพิ่มอีกหน่อยปีหน้าอาจจะยอมอาจจะยอมยับไปเล่นๆก็ได้ก็คือขอให้ พาทีมคว้าแชมป์เพิ่มอีกหน่อย แล้วเดี๋ยวอาจจะลอง ยับยับดูก็ได้เจอราร์ดพูดแบบนี้ แต่ <laughs> หลายคนอาจจะตั้งคำถามแหมเจอราร์ด ถ้าไม่อยากให้ทีมโยกจริงๆอ่ะก็ไม่ต้องเอาเฮนโดแต่แรกดิแต่เจอราร์ดอาจจะมองว่า เสียเฮนโดมันหาตัวแทนได้แต่ถ้าเสียซาร่าหาตัวแทนยากกว่า ในช่วงในช่วงเวลาที่เหลือของตลาดอารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่านะแต่แน่นอนว่าเจอราร์ดยังรักสโมสรอย่างเต็มอกนะฮะแล้วก็เรื่องราวของแนทฟิลิปครับอัปเดตได้แค่สั้นๆว่า ตัวนักเตะ ได้รับความสนใจจากหลายทีมนิวโจนส์นักข่าวสายหงส์แดง ดอทคอม บอกว่าลีดก็คุยอย่างจริงจังแล้วก็มีทีมจากฮอลแลนด์ด้วยดังนั้นขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นย้ายแน่ในซัมเมอร์นี้แต่ขึ้นอยู่กับเวลา แบบมันจะเร็วจะช้าแต่ก่อนปิดตลาดลิเวอร์พูลจะพยายามปล่อยแนทฟิลิปออกไปให้ได้นั่นแหละครับ วันนี้หมดเวลาครับก็ขอบคุณทุกคนนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับสมัครสมาชิกเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ